กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Seven Knights Re:Birth กันนั่นเองครับ กับสารผู้พัฒนานะ แล้วก็แจกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้สารผู้พัฒนาไม่ได้แนบโค้ดมานะครับ ซึ่งจะยิงตรงเข้า ID แต่ละคนเลย ดังนั้นนะครับผมก็จะได้รับเป็นเอมิเลีย1ตัวนะครับผมบวกกับทางด้านของ10 กล่องอะไรวะกุญแจ <laughs> ถ้าเกิดว่าเราตีเป็นเพชรเนี่ยก็ประมาณ 800เนาะถ้าเราเอาไปฟาร์มแล้วแต่ท่านผู้ชมครับอยากเอาไปทำอะไรแต่แบบของดีจัดนะครับผมของดีขนาดนี้เดี๋ยวเราไปติดตามสารผู้พัฒนากันดีกว่าครับว่าระบบเนี่ยได้มีการเพิ่มอะไรเข้ามาบ้าง บอกได้เลยว่าผมอ่านมันผ่านแล้วแต่ละอย่างโคตรที่จะว้าวครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ มีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกกว่าเติมเองผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกกันเติมเองกันนะ ร้านยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วย หากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า POWERPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะ มาทุกคนเรามาดูสารผู้พัฒนากันดีกว่า เรามาดูการอัปเดตนะครับผมในวันที่ 30 ตุลาคม 68 อัศวินคนใหม่นะครับผมเข้ามาแค่ตัวเดียวนะ ก็คือคิริเอลนะครับผมก็จะเป็นคณะปฏิวัติ ซึ่งก็จะเป็นพี่น้องแท้ๆนะครับผมกับบาลิสต้านะครับผมก็แบบ ตัวละครโซ่ใหญ่ดีนะครับผมประมาณนี้ จะเก่งมากน้อยแค่ไหนตัวละครใหม่มันเก่งอยู่แล้วอะต้องรอดูนะครับผมว่ามันจะไปโดดเด่นในเรื่องของอะไรเนาะเรื่องดาวตรงนี้ผมขออนุญาตข้ามๆกันแล้วกัน แล้วก็ต่อไปครับอย่างที่2ก็จะมีการปรับอัศวินบางส่วน ซึ่งอัศวินตรงนี้ก็เป็นบางตัวที่ตกเมตาไปแล้วโอ้โหผมภูมิใจมากเลย1นะครับผมได้แก่คริสนะครับผม S สไปนะครับผมวันนี้พี่อาร์ตเนี่ยน่าจะดีใจนะเพราะว่าเขาได้สไป C6 แล้ว โคตรดวงซวยเลยตอนนี้ก็จะโดนปรับแล้วนะครับผมแล้วก็ออลลี่นะครับผมตัวละครที่ใครหลายคนหน้าซีดนะครับผมเวลาออกมาตอนนี้ก็ปรับนะครับผมแล้วก็จะมีพยัคฆ์เมคาด้วยที่มีการปรับอีกตัวหนึ่งนะครับผม โดยอัศวินเหล่านี้เนี่ยมีขอบเขตการใช้งานที่จำกัดอย่างมาก โอเคหรือไม่เวน2 3 4หรือไม่สามารถมีตัวตนในบางคอนเทนต์หรือการจัดทีมที่คาดหวังได้โอ้โหตอนนี้อยากได้พระแม่โรซี่เลยอะ <laughs> เอามาเล่นทีมเดทจะเป่าแล้วก็เฟี้ยวดินะครับผมซึ่ง ทางด้านของคริสเนี่ยที่เขาจะปรับก็คือการเอาชีวิตรอดต่ำด้วยความที่ว่าเขาเป็นทีมเดทใช่ไหมล่ะแต่ละตัวเนี่ยมันถึกอยู่แล้วแต่แม่งติดอยู่ตรงคริสนะครับผมคิดผมมองว่า ก็บางอยู่พอตัวตรงนี้เขาก็จะปรับนะครับผมแล้วก็อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่าการปรับให้มีเสถียรภาพของไอ้อะไรนะ mechanic ของเดทอ่ะมันจะเป็นยังไงจะปรับเปอร์เซ็นต์ไหมหรืออะไรเราก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับผมสำหรับตัวละครอย่างคริสเนาะที่กำลังจะได้มีการ รับการปรับเป็นตัวแรกใช่ตัวละครที่ผมว่ามาก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคริสอะไรก็ตามนะครับผมตัวละครเหล่านี้จะถูกปรับทีหลังนะแต่เขาเกริ่นมาก่อนนะครับผมตัวละครที่จะปรับใน patch หน้าอย่างแน่นอนก็คือตัวละครอย่างคริสนะครับผมโอเคต่อไปเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อที่3กันเลยดีกว่าครับ costume ใหม่ฮาโลวีน31 ตุลาคมนี้รวมกันทั้งหมดเป็น8ชุดนะครับผมมีระดับสูงเป็นลูลี่นะครับผมแม่มดทิ้งระเบิดนะแล้วก็ต่อไปครับระดับหายากเป็นของทางด้านของโคอี้นะครับผมมา30 ตุลาคมนะระดับทั่วไปอันนี้โอ้โหแจมแมวแจวเรือสำหรับใครที่มีตัวละคร O7K อยากได้ skin ตอนนี้มีมาแล้วนะครับผมแต่เป็นระดับทั่วไปนะเป็น30 ตุลาคม68เอาจริงก็ไม่ได้ต่างจากเดิมนะครับผมแม่ชี <laughs> แล้วก็ต่อไปครับปีกทมินจูลิโอ้โหผมมีอยู่แล้ว skin นี้โคตรโดนใจนะครับผมสายมืดๆสาย dark ๆเอา30 ตุลาคมเตรียมจัดกันแล้วก็จะเป็นทางด้านของเพลิงสีน้ำเงินพลายนะครับผม30 ตุลาคม68เนาะแล้วก็จะเป็น skin ระดับสูงก็คือผู้ท้าชิงคลายนั่นเองครับ30 ตุลาคมเช่นกันแล้วก็จะมีระดับสูงนะครับผมเป็นโซฮันเตอร์พี่ดำนะมา6พฤศจิกายน68แล้วก็ต่อไปครับระดับสูงเป็นปีศาจลุ่มหลงเดซี่นะครับผม6พฤศจิกายน68เช่นกันครับจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ต่อไปครับจะมีการอัปเดตใหม่ก็คือหินขัดเงาหินขัดเงาคืออะไรก็คือหินตีบวกออฟที่เรามีอยู่แล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะมันจะเป็นประมาณนี้ใครเคยเล่นเกม Black Clover หรือเล่นเกมค่ายนี้ก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะอย่างเช่นเราจะตีบวก อัตราคีใช่ไหมมันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไอ้สีเขียวตรงนี้นะครับผมจากเดิมที่มันมีออฟประมาณนี้ใช่ไหมมันก็จะตีขึ้นไปเห็นปะโคตรที่จะเฟี้ยวนะครับผมเฮ้ยแต่ว่าอ๋ออันนี้มันตีบวก6ใช่ไหมมันยังไม่ลงใช่มันยังไม่ลงนะครับผมถ้าเกิดว่ามันลงมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นอีกตรงนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์แยกที่เราเนี่ยได้มีการตีนะครับผมก็ต้องไปหาหินมาซึ่งหินนะครับผมหายังไงอ้าวไอสัตว์กดออกแล้วแม่งไปเลยก็หาได้จาก raid ชั้นที่11นะครับผมจนถึงชั้นที่15นะเหมาะสำหรับสายช่วง end game ตอนนี้ผมก็เริ่มตี15แล้วบางส่วนก็ยังไม่ถึง15แล้วก็ตรงนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะน่าสนใจก็คือตารางออฟหินขัดเงานะครับผมก็สามารถสังเกตได้ว่าไอ ระดับตำนานนะครับผมมันจะมีการสุ่มเปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่อย่างเช่นตำนานเนี่ยก็จะเป็น 4-7 เลยหายากจะเป็น 3-5 นะครับผมประมาณนี้จริงๆก็ไม่ต้องใส่ใจก็ได้ยังไงเข้าไปในเกมมันก็มีบอกกันแหละ <laughs> โอเคโดยหินขัดเงาตรงนี้เขาได้มีการบอกว่าจะมีอัตราการ drop 100% ก็คือจะมี World Raid ในอนาคตเน้นย้ำว่า World Raid นะครับผมจะมี การตี raid boss อีกแบบหนึ่งแล้วก็ต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ระบบที่5ตรงนี้เอาจริงๆผมมองว่าโคตรที่จะดีเลยนะก็คือเวลาเราแบบเฮ้ยเราตีบวกมาใช่ไหม เราแบบไม่ได้ต้องการเราก็ติ๊กเป็นสัญลักษณ์เลยว่าอันนี้เราเตรียมทิ้งนะครับผมเวลาเราจะขายทิ้งทีหลังเนี่ยมันจะได้ง่ายๆไม่ต้องไปเลื่อนหาทีละอันอย่างเช่นเนี่ยไอตัวนี้นะครับผมอ่ะเขามีโชว์ให้ดูอยู่ไอระบบตีหาออฟตรงนี้เพื่อดูออฟทั้งหมดใช่ไหมล่ะว่ามันลงอะไรปุ๊บถ้าเกิดว่ามันลงเหี้ยๆนะครับผมเราก็สามารถกดติ๊กเป็นถังขยะได้เลยเพื่อที่จะเตรียมทิ้งในอนาคตนะครับผมเป็นประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมสำหรับระบบนี้ผมโอเคมากเลยนะและก็ต่อไปครับอย่างที่6ก็คือเราสามารถแยกนะครับผมเครื่องประดับไปแล้วก็คือเครื่องประดับเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ2ออฟใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่าเราได้มีการไปตีเสริมพลังแต่ถ้าเกิดว่าเราเฮ้ยอยากจะเอาออกมาล่ะมันจะมีระบบตัวนี้ขึ้นมานะครับผมโดยจะใช้หินนะครับผมใช้อะไรก็ไม่รู้นะครับผมไปหามาจากไหนก็ต้องรอดูในเกมนะสมมุติว่าเรามีแหวนสีทองออฟหลักอยู่แล้วออฟรองเราตีเข้าไปนะครับผมเฮ้ยอยากได้คืนนะครับผมเราก็สามารถกดแยกออกมาได้โดยอัตราการแยกเนี่ยมันจะเป็น 100% นะครับผมไม่มีทางล้มเหลวนะถ้าเกิดว่าเราอยากจะแยกประมาณนี้นะครับผมและก็ต่อไปครับอย่างที่7ก็คือกระดานหมากรุกเซน่านะครับผมเพิ่มตัวละครก็ตามสไตล์เนาะหลังจากที่ตู้หมดก็มีการเข้าหมากรุกเซน่าเข้าพวกตู้ถาวรนู่นนี่นั่นโอเคแล้วก็ต่อไปนะครับผมเพิ่มฟังก์ชัน AI ในการจัดการUI นะครับผมในการจัดการอุปกรณ์ตรงนี้สามารถเลือกได้นะครับผมก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยสะดวกในการหาตัวละครมากยิ่งขึ้นแล้วก็ต่อไปครับผมกิจกรรมฮาโลวีนจะมี part ฮาโลวีนขึ้นมานะครับผมแต่ว่าทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหม part ฮาโลวีนตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นแยกออกจาก part ปกตินะเน้นย้ำว่ามันเป็น part ที่เป็นอีเวนต์นะครับผมแล้วก็คุณเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ไหมยังไม่ได้เปิดเผยนะว่าจะมีการใช้กี่ ruby แต่ว่าเราสามารถซื้อโดยการที่ใช้ ruby เอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะซื้อแบบพรีเมียมใช่ไหมไม่รู้ว่าเพชรมันจะต่างเท่าไหร่นะการซื้อพรีเมียมอ่ะผมมองว่าแค่ไอ้นี่ตังตัดทิ้งเลยแค่ 300,000 นะครับผมไม่ต้องสนใจส่วนตัวเนี่ยก็ห่างกันแค่3ใบก็ตีเป็นกี่ใบอะปกติเราไม่ซื้อกันอยู่แล้วใช่ไหมไม่ซื้อนะครับผมยกเว้นแบบคนที่รวยๆหน่อยจะไปกดไอ้ตู้สัตว์เลี้ยงแล้วก็ต่อไปครับจะเป็นทางด้านของ skin โคอี้ใช่ไหมนะครับผมโคอี้เป็นตัวละครระดับ SR ก็ประมาณนี้นะครับผมลองดูกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันเข้ามาเราจะได้เห็นว่าไอ้แบบปกติกับแบบ part เนี่ยมันแพงแตกต่างกันมากแค่ไหนแต่ถามว่าตัวไหนคุ้มกว่าเราก็เอาแบบธรรมดาเหอะนะครับผมไม่ต้องไปสนใจ skin เนาะแล้วก็ต่อไปนะครับผมหน้าล็อบบี้เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ด้วยต้อนรับฮาโลวีนนี่แม่งแบบโคตรเฟี้ยวอ่ะดูดิทุกคนไอ้โคตรใช้ได้โอ้โหแบบธีมมืดเลยอ่ะเช็ดเค เฮ้ยแม่งทำดีจริงเกมนี้แล้วก็ต่อไปครับกิจกรรมอันดับสงครามชิงปราสาทนู่นนี่นั่นเนาะอันนี้ผมขออนุญาตข้ามกันแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะอ่านก็ stop ตรงนี้แล้วอ่านได้แล้วก็ต่อไปครับเราไปดูที่ spoil ในอนาคตกันดีกว่าทั้งหมดนี้นะครับผมพูดไปแล้วเนาะมันจะเป็นทางด้านของเกี่ยวกับการอัปเดตนะครับผมที่กำลังจะถึงนี้นะครับผมในวันที่30ใช่ไหมอ่ะใช่30ส่วนที่เหลือตรงนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ spoil เข้ามาในอนาคตนะครับผมพูดง่ายๆว่า patch ที่หลังจากที่มันจะถึงอีกอะ แต่ควรที่จะดูไว้เพราะว่าตรงนี้มีอะไรที่น่าสนใจโคตรที่จะเยอะเรามาดูกันครับอย่างที่หนึ่งก็คือระบบเนี่ยจะมีเพิ่มการสัตว์เลี้ยงปรารถนา แต่ว่ามันจะไม่มีการใช้ ruby นะครับผมแล้วก็จะไม่ได้ใช้ตัวธรรมดาแบบเดิมเพื่อที่จะผู้เล่นคนเก่าเขาจะได้ไม่ผิดหวังไงโอ้แม่งสุ่มไปตั้งเยอะเพิ่งแบบมีการเลือก rate เหรออ่ะดังนั้นเกมเนี่ยเขาตัดปัญหาตรงนี้ไปดังนั้นเขาจะใช้ตั๋วพิเศษนะครับผมในการสุ่มและตั๋วพิเศษตรงนี้นะครับผมเขาก็บอกไว้ด้วยว่าจะได้มาจากหอคอยที่ไม่สิ้นสุดหอคอยแห่งบททดสอบแล้วก็การเคลียร์ดาวในผจญภัยฝันร้ายอะไรต่างๆนานาประมาณนี้นะครับผมพูดง่ายๆว่าจะมีการแจกฟรีตามคอนเทนต์ต่างๆเนาะเราไม่สามารถซื้อได้เพื่อที่จะกันคนน้อยใจ <laughs> กันผู้เล่นคนเก่าน้อยใจประมาณนั้นแหละแล้วก็ตรงนี้ครับผมเมื่อนำฟังก์ชันดังกล่าวเข้ามาเราจะเพิ่มสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับผมแล้วก็รวมถึงการขยายศักยภาพสัตว์เลี้ยงอีกด้วยจะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ต่อไปครับอย่างที่2ก็คือการขยายหอคอยไม่สิ้นสุดแล้วก็มีการปรับ balance ใหม่อีกด้วยนะครับผมก็คือจากหอคอยตอนนี้มี250ชั้นใช่ไหมเขาก็จะได้มีการปรับนะครับผมให้มันแบบว่าสูงขึ้นไปอีก300ชั้นแล้วก็ชั้นที่250ลงไปนะครับผมเขาจะได้มีการปรับ balance ใหม่เนาะคิดว่าน่าจะทำให้เล่นง่ายกว่าเดิมละมั้ง <laughs> โอเคแล้วก็สิ่งที่มันจะมีมานะครับผมก็คือตัวเรียกสัตว์เลี้ยงปรารถนานะไอชั้นตั้งแต่250ถึง300ไม่รู้แหละว่ามันจะไปแจกตรงไหนและก็อดีต Seven Knights มาอีกแล้วครับผมคิดว่าน่าจะอยู่ยอดอย่างแน่นอนก็คือ300ชั้นนั่นแหละครับเตรียมลงกันต่อ <laughs> โอเคนะครับผมแล้วก็ต่อไปครับเราไปดูอย่างที่3ครับ arena ระดับสูงแล้วก็ Red World นั่นเองเรามาเริ่มจากทางด้านของ arena ระดับสูงกันก่อนนะครับผม arena ระดับสูงเนี่ยอันนี้เคยเกริ่นไปตั้งแต่ patch ไหนก็ไม่รู้นะครับผมก็เริ่มมีมาบอกแล้วจะแบ่งการจัดอันดับตามเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เน้นความสำคัญไปที่การมอบประสบการณ์การไต่อันดับให้แก่ผู้เล่นอย่างมากซึ่งผู้เล่นเนี่ย ไอตัวเก่าใช่ไหมที่มันมีการแจกแค่เหรียญเอาไปแลกของเนี่ยอยากได้เป็น ruby อะไรอย่างนี้นะครับผมแต่การที่จะได้เป็น ruby เนี่ยเขาจะเป็น arena ระดับสูงแทนนะครับผมซึ่ง arena ตัวนี้เนี่ยมันจะได้บี้พูดง่ายๆว่าจะมีการเพิ่ม arena แหละเราก็ข้ามๆไปกันแล้วกันเนาะนี่จะเป็นประมาณนี้ซึ่งหน้าตาเนี่ยก็ใกล้เคียงกับไอตัวเดิมเลยแต่ว่าตัวนี้คือ arena ระดับสูงเน้นย้ำว่า arena ระดับสูงมันแยกกันแล้วก็ความมันของ arena ระดับสูงเนี่ยเขาจะเป็นการแบบคัดหาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเอามาประลองกันเรื่อยๆเรื่อยๆก็ ความสนุกของสุลต่านกันแล้วกัน <laughs> เราข้ามครับผมเราตัวเล็กตัวน้อยนะคงไม่ได้ไปติดอันดับกับเขาหรอกอ่ะแล้วก็ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมการเลือกเข้าสู่ arena เนาะแล้วก็ต่อไปครับผม Red World อย่างที่ผมบอกไปเนาะก็จะมีการตีบอส World แบบนี้มาเอ๊ะมันจะแทนตัวเดิมไหมวะก็ใกล้เคียงคิดว่าน่าจะมีการเปิดเป็นอีเวนต์นี่แหละได้หินขัดเงาแบบ 100% นะในกิจกรรมตัวนี้ก็ต้องรอดูนะครับผมบอส World เรามาดูแบบแอนิเมชันกันสักหน่อยครับนี่นะครับผมโอ้โห โอ้โหโคตรเท่นะครับผมอ้าวจบ <laughs> จบไวจัด แล้วก็ต่อไปครับอย่างที่ 4 ฟังก์ชันการอำนวยความสะดวกซึ่งจะปรับเข้ามานะกิลนะครับผมฟังก์ชันอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวข้องกับหัวหน้ากิลแล้วก็กิลอีกนะครับผมฟังก์ชันที่บันทึกทีมป้องกันแยกในสงครามกิลอันนี้ดี อย่างที่ 3 กิลสถานะการเข้าร่วมเส้นทางจุติ อันนี้ยังไม่รู้นะครับผมแล้วก็ต่อไปครับโหมดฝึกหัดสงครามกิล arena แล้วก็ซื้อสินค้าทองพร้อมในร้านค้าพร้อมกันเหรอในร้านค้าพร้อมกันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการซื้อแบบไหนนะน่าจะเป็นการกดทีเดียวไหม <laughs> แบบเหมาอ่ะยังไงเราก็เหมากันอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ขยายจำนวนการ preset อุปกรณ์นะครับผมจากเดิมเป็น15ก็คือ จะเป็น 30บันทึกอุปกรณ์แต่ละคอนเทนต์อันนี้ดีของดีเลย แล้วก็ยกเลิกระหว่างการดำเนินการอัตโนมัติ แล้วก็ตรวจสอบจำนวนครั้ง อันนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แล้วก็ต่อไปครับ อันนี้ก็คืออย่างที่ 9 เล่นต่อสู้ซ้ำ2คอนเทนต์ในดำเนินการผจญภัยแล้วก็ raid พร้อมกัน และก็ต่อไปครับนี่ทีเด็ดนะครับผมก็คือ costume ระดับตำนานนะครับผมของยอนฮีนั่นเองครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นทางด้านของแทโอ ซึ่งระดับตำนานเนี่ยมันเป็นยังไงก็คือมันจะมีการปรับเปลี่ยนเอฟเฟกต์นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่า skin ระดับตำนานของยอนฮีเนี่ยมันจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วแค่ไหนนี่นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น ulti ใช่ไหมปึ๊บปึ๊บ action โอ้โห ใครที่แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ Waifu ไหม ตุ้มนะครับผมโอ้โห นี่แหละเอฟเฟกต์ระดับตำนานครับผมเปลี่ยน skill จากอุกกาบาตกลายเป็นมุ้งมิ้งใครชอบก็เตรียมจัดนะครับผมประหยัดทำไมคิดว่าน่าจะราคาเท่าๆแทโอเนาะก็คือ 33,000 เพชร <laughs> อ่ะตอนแรกก็กะจะดองเป็นแทโอตอนนี้แทโอก็รู้สึกว่าขี้ไก่ขี้กานะครับผม <laughs> เริ่มกากกว่าใครแล้วแต่ตอนนี้ยอนฮีมันยังอยู่ไงงั้นก็ ยอนฮีแจกความน่ารักสดใสไหมน่าจะต้องดองกันแล้วเพชรนะครับผมเตรียมตัวและก็ต่อไปครับอย่างที่ 6 อันนี้นะครับผมก็เซอร์ไพรส์กันอีกแล้วก็คือเป็นทางด้านของกิจกรรมฉลองครบรอบครึ่งปีครึ่งปีได้ยังไงซึ่งมันเป็นที่เกาหลีเนี่ยเปิดมาครึ่งปีแล้วแต่เราเนี่ยก็จะได้แบบ ฉลองครึ่งปีกันด้วยนะครับผมตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยที่เกาหลีเนี่ยมีการฉลองครบรอบ300วันใช่ไหมแล้วของเราเนี่ยมันจะมีเปล่าวะตอนแรกก็คิดอยู่ว่าไอ้ที่เกาหลีเนี่ยมันมีฉลอง3เดือนใช่ไหมล่ะแล้วไทยเนี่ยมันจะมีฉลองครบรอบ3เดือนไหมถ้าเกิดว่าไทยมีฉลองครบรอบ3เดือนเกาหลีก็ต้องมีโอเคเอาเป็นว่าตัดจบเลยนะครับผมเป็นการเปิดฉลองครบรอบครึ่งปีนะครับผมอ้างอิงจากเกาหลีไปเลยจบนะครับผมได้กิจกรรมเหมือนกันนี่เป็นประมาณนี้ภาพทีมต้อนรับ การเปิดให้บริการครึ่งปีจะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ของแจกนะครับผมจะเป็นเอมิเลีย4ดาวแล้วก็กล่องกุญแจ10เอาละทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับการอัปเดตครั้งนี้รอคอยอะไรกันบ้างจะเป็นการคลิปปรับใหม่นะครับผมระบบต่างๆนานาหรือว่าจะเป็น costume ระดับตำนานของยอนฮีรอติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้สารผู้พัฒนาก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน goodbye ครับท่านผู้ชม